ห้วยห้วยก็แปลว่าแบบนั้นแหละ
แปลลำธาร
Master อะไรอย่างเงี้ย
ห้วยมันมีคำแปลห้วยมันเป็นอัน
เป็นลำธารไง
พี่เฟรมชอบด่าแปลว่าห้วยมันคำหยาบใช่ไหม
ห้วยคลองห้วยหนองคลองบึงใช่ไหมพี่
ห้วยมันคำหยาบปะ
ห้วยประมาณว่าอะไรเนี่ยอะไรเงี้ย ห้วย ถามอยู่ได้อะไรเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอเฟรมรำคาญเหรอ
ไม่มันจะว่าห้วยตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้บอกถามอยู่ได้
เป็นความรำคาญ
ไม่เคยพูดเลย
ใครยังไม่ได้ซ้ำอ่ะ
ไม่โกรธจริงๆนะเนี่ย
พี่
ไปซ่อมด่วน
หนูสัน
ไปนอนกันเถอะ หลิน
ห้วยประมาณแบบว่าอะไรวะเหมือนแบบว่า มันไม่กึ่งไม่สุภาพหรอกมันก็พูดได้อะ
วิยาหยอดตาเนี้ย แมวจะเคยหยอด
ทำไมแม่เป็นไร
ฆ่าเชื้อ
ความจริงห้วยแปลว่า
ยามัน
ใช่ป่ะ
ไม่คุย
ลำคลอง
ก็อาบน้ำเนี่ย
วะ
จอยไม่ได้อาบน้ำ
ทำไม ไม่ถึงถามมัน
อ๋อพี่อ้วนขึ้น
มันจะหก มันจะหก
อย่ามาพูดคำนี้แถวนี้แล้ว